สนับสนุนรายการโดย O2 Forward ชนิดหยด
กลับเข้าสู่รายการรวย 24 ชั่วโมงกับผมกายบรินทร์อีกครั้งครับ อย่างที่บอกเมื่อสักครู่เราคุยถึงเรื่องการสร้างความสำเร็จในมิติ ที่เขาเรียกว่าต้องหาความรู้มาเติมเต็ม เมื่อเรามีความรู้แล้ว ความรู้แล้วก็ลงมือทำดู ทำต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องจนเกิดความเชี่ยวชาญชำนาญ ในอาชีพนั้นๆนะ แล้วมันก็จะเกิดพัฒนาการใหม่ๆเอาแนวความคิดใหม่ๆเข้ามาผสมผสานเพราะยุคนี้เราอย่างที่บอกยุคนี้เราจะมาเดินตรง ริ้วเลยอย่างเงี้ยมันไม่ทันการมันต้องอยู่ในยุคของผสมผสาน พัฒนาการฝีมือใช่ไหม ถือว่าเราผลิตอะไรมาขายสักอย่างหนึ่งนะ ถ้าผลิตพื้นๆคนมองเห็นเดินผ่านมันก็งั้นๆน่ะ แต่ถ้าผลิตสินค้าออกมาปุ๊บ มันมีความแปลก แต่คุณภาพต้องดีนะมีความแปลก พิสดารออกไปจาก คู่แข่งที่อยู่ในท้องตลาด เราก็สามารถที่จะดึงใจผู้บริโภคเข้ามาใช้บริการมาซื้อสินค้านั้นๆได้ อย่างยกตัวอย่างง่ายๆเอาอย่าง O2 Collagen ชนิดหยดแบบนี้ คิดได้ไงปกติเขาจะเป็นน้ำใช่ไหมเป็นน้ำแล้วก็ผสม ซีซีฉีด แต่นี่ไม่ต้องเลย ชนิดหยดเหมือนยาหยอดตาคิดได้ไงหยดไปในน้ำ20 ลิตรที่เป็นเป้สะพายเนี่ยนี่คือยกตัวอย่างให้ฟังนะนี่คือเขาเรียกว่านวัตกรรมทางความคิดใหม่ แล้วก็ฉีด พ่นเป็นฝอยละออง 3-5 หยดเขาบอกลดต้นทุน ชุดหนึ่งใช้ได้ 20-30 ไร่ นี่ยกตัวอย่างให้ฟังว่าสินค้า O2 f a v o g e n ชนิดหยดต้องสีเขียวนะฉลากสีเขียวเท่านั้นเนี่ยแต่เดี๋ยวไปฟัง คำสอนเจริญรอยตามคำสอนของพระพุทธเจ้า แบบฉบับของพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสตังทิพะโลนะครับวัดนาป่าพงไปชมไปฟังเลยครับ
แค่พูดผิดนิดเดียวเพราะอะไรเพราะเราจะไม่สามารถแกะเข้าถึงธรรมะชั้นลึกได้คือหลุดพ้นได้เราจะต้องอยู่ในสังสารวัฏไปอีกการยาวนานเนี่ยแค่นี้มันก็มีความทุกข์แล้วเห็นนะ คือทุกข์คือต้องอยู่ในสังสารวัฏเพราะเราจะคิดว่าวิญญาณไม่ตายวิญญาณอยู่ตลอดทั้งที่วิญญาณเนี่ยเกิดดับเกิดดับตลอดเวลา เนี่ยความเข้าใจผิดนี้จะเกิดขึ้นเมื่อใช้บทพยัญชนะนี้ผิด พระเจ้าจึงต้องตำหนิไว้มากๆนะ แล้วใครเป็นคนเวียนว่ายตายเกิด เราได้ศัพท์ใหม่วันนี้จะมาได้ศัพท์ใหม่ นะ คนเวียนว่ายตายเกิดที่แท้จริงคือ สัตว์ หรือบาลีใช้คำว่าสัตตานัง นะ พระองค์บอกว่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกแล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัฏ บางคราวแล่นจากโลกนี้สู่โลกอื่นบางคราวแล่นจากโลกอื่นสู่โลกนี้ เพราะความที่เขาไม่รู้อริยสัจทั้งสี่นั่นเอง ดังนั้นไม่ใช่วิญญาณแล่นจากโลกนี้สู่โลกอื่นสัตว์แล่นจากโลกนี้สู่โลกอื่นแล่นจากโลกอื่นสู่โลกนี้ สัตว์เป็นผู้เวียนว่ายตายเกิด นะ นี่สองพระสูตรแล้วนะ แล้วไปดูพระสูตรที่สามพระองค์ให้นิยามคำว่าสัตว์ด้วยว่าสัตว์คืออะไรสัตว์หมายถึงอะไร บอกราธะ ความพอใจอันใด นันทิอันใดราคะอันใดตัณหาอันใดที่มีอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ การติดแล้วคล้องแล้วซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยพระองค์เรียกว่าสัตว์ เห็นไหมสัตว์เป็นคนเข้าไปยึดวิญญาณวิญญาณไม่รู้เรื่องอะไร นะวิญญาณไม่รู้เรื่องวิญญาณไม่ได้เวียนว่ายตายเกิดวิญญาณเป็นเพียงธาตุรู้ที่รู้มาแล้วก็ดับไป รู้มาแล้วก็ดับไปแต่สัตตานังเนี่ยเป็นคนเข้ามาหลงยึดขันธ์ทั้งห้าว่าเป็นตัวมัน แล้วเกิดตายไปกับขันธ์ห้าไปเรื่อยๆอย่างนี้ต่างหาก นี่คือความจริง นะที่เราต้องทราบจากพุทธวจนะ นะ เราจะได้แกะ ธรรมะเข้าถึงอมตะธรรมมรรคผลนิพพานได้เพราะเราจะรู้ว่าจิตของเราเนี่ยวิญญาณเราเนี่ยที่อยู่ณปัจจุบันเนี่ย ไม่ได้เป็นอมตะ เกิดดับเกิดดับตลอดเวลาเลย เราทั้งหลายคือสัตตานังนั่นเอง ผู้มาหลงยึดขันธ์ห้าว่าเป็นตัวมันของมัน นะ ถ้าถอนความยึดมั่นได้แล้วปฏิบัติมรรคมีองค์แปดจนอวิชชาหมดแล้ว พวกเราจะได้ชื่อใหม่ไม่ใช่ชื่อสัตตานังแล้วจะได้ชื่อว่าวิมุตติญาณทัศนะผู้รู้ในวิมุตติซึ่งทุกคนมีหมด ดังนั้นเหตุผลตรงนี้ ทำให้เราเห็นว่าไม่มีใครในโลกนี้เป็นคนเลว เพราะทุกคนคือวิมุตติกันหมดเลย เพียงแต่หลงเข้ามาในสังสารวัฏ จึงทำดีบ้างเลวบ้างนะณวันหนึ่งที่เขารู้อริสัจสี่มรรคมีองค์แปด เขาสามารถถอนตัวเขาขึ้นมาสู่วิมุตติญาณทัศนะความหลุดพ้นได้ทุกคน นะ ก็ บรรยายคร่าวๆมาตอนนี้มีใครสงสัยจะซักถามอะไรไหม เผื่อมีข้อสงสัย นะ วันนี้ได้รู้ของใหม่หลายเรื่อง
หลวงพ่อครับ เรียนถามนิดหนึ่งครับความหมายที่หลวงพ่ออธิบายนี่หมายถึงว่าวิญญาณเนี่ยอยู่กับเราแต่เมื่อเราตายไปในชาตินี้วิญญาณก็สูญสลายแต่ว่าสัตว์ที่เป็นตัวจับวิญญาณเนี่ยวนเวียน
อยู่ตลอด
อยู่ตลอด
ใช่
แล้ววิญญาณนั้นเมื่อเกิดชาติใหม่ภพใหม่วิญญาณเนี่ยกลับมาเกิดใหม่นะฮะ
ไม่ขณะที่เรานั่งอยู่เนี่ยวิญญาณก็เกิดดับตลอดเวลา
ครับ
ทุกครั้งที่จิตเราเปลี่ยนความรับรู้เนี่ยวิญญาณดับแล้วเกิดแล้ว วิญญาณนี่เกิดดับ ยุบยิบตลอดเวลาเลยมากมายเต็มโลกธาตุ วินาทีหนึ่งนี่มันโอ้เกิดดับไม่รู้เท่าไหร่
ในส่วนวิญญาณของเรานะครับอาจารย์ก็เกิดดับเกิดดับตลอดเลย
ใช่ เกิดดับใช่
อ๋อ
มันเกิดดับเร็วมากจนกระทั่งเราเนี่ยมองไม่ออกว่ามันเกิดดับ นะ เหมือนกับไฟฟ้าที่เรามองไม่ออกมันกระพริบเกิดดับเกิดดับเกิดดับตลอดมันเร็วขนาดนั้น นะพระองค์เนี่ยบอกว่าความเร็วของการเกิดดับของวิญญาณยากจะหาอุปมาด้วยซ้ำมันสุดยอดของความเร็ว นะ เปรียบเหมือนเม็ดฝนเนี่ย โยมเห็นฝนตกลงมาในผิวน้ำ ในท้องทะเลหรือมหาสมุทรหรือแม่น้ำนะเกิดเม็ดฟองขึ้นมาบนผิวน้ำมากไหมมากเร็วมากปั๊บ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 ยุบยิบยุบยิบไปหมดเลยนั่นน่ะอุปมาเหมือนวิญญาณเกิดดับในโลกธาตุนี้ มากมายมหาศาลรวดเร็ว สัตว์ผู้มีวิชาจะไปเกาะวิญญาณดวงไหนกันนั่นเอง นะ การเกาะของมันก็รวดเร็วมากจึงทำให้เรารู้สึกเนี่ยไม่สะดุดเลยเวลาจิตเราเปลี่ยนความรู้ความคิดนิ่งต่อเนื่องเนียนมากเลย นะเหมือนเห็นแผงไฟโฆษณาเป็นไฟวิ่ง แต่จริงๆแสงไม่ได้วิ่งใช้ดับเกิดดับเกิดดับเกิดเห็นนะเหมือนกันเลยวิญญาณเกิดดับตลอดอย่างนี้ ดัง
อาจารย์แล้ว
ใช่
ท่านโทษครับอาจารย์แล้วที่ใช้คำว่าจิตวิญญาณเนี่ยอย่างทุกวันนี้ที่เราดำรงอยู่ได้เนี่ยมีสติมีความรับรู้ <coughs> เห็นทำสัมผัสอะไรได้เนี่ยมันมาจากจิตวิญญาณของเราเนี่ยจริงๆมันคืออะไรให้ในเมื่อวิญญาณเกิดดับเกิดดับเนี่ยตัวเราเนี่ยมันเป็นอะไร
ใช่ คนที่รู้เรื่องจริงๆคือสัตตานัง สัตว์นะหรือบาลีใช้คำว่าสัตตานังสัตว์เนี่ยเป็นคนรู้ทุกเรื่อง นะ และขณะนี้สัตว์คิดว่าวิญญาณเป็นมันณวันนี้สัตว์เนี่ยมันคิดว่าวิญญาณเป็นมันดังนั้นวิญญาณกับสัตว์ตอนนี้เป็นตัวเดียวกันอยู่ แต่ชีวิตจริงๆเนี่ยคือสัตว์ นะ เป็นอย่างนี้ ที่เวียนเกิดเวียนตายไปเรื่อยๆแต่วิญญาณไม่รู้เรื่องอะไรวิญญาณเกิดดับตลอดปุ๊บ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 ตลอดเวลาเลย นะ
นมัสการเจ้าค่ะ โยมคิดว่าไอ้ความเข้าใจในเรื่องของขันธ์ห้าที่เป็นกาย ยาววาหนาคืบเนี่ยกับเรื่องของจิตที่เป็นวิญญาณเนี่ยมันตอนนี้กำลัง
อืม อืม
ต้องแยกส่วนนี้ออกหรือเปล่าเจ้าคะระหว่างขันธ์ห้ากับ
อืม
จิตหรือวิญญาณที่พระอาจารย์กำลังอธิบาย
นะฮะนะฮะ
เพราะว่าเราคิดว่ามันคือถ้าในภาษาคนเนี่ยคิดว่ามันคืออันเดียวกันแต่ที่พระอาจารย์อธิบายมันจะแยกส่วนกันนะ
นะฮะ นะฮะ
ส่วนที่เป็นขันธ์ห้าก็เป็นกายเรา
นะฮะ
ซึ่งจิตเราเนี่ยจะไม่ได้ตายไปด้วยถ้ากายนี้ตายอย่างนั้นหรือเปล่าเจ้าคะ
นะฮะ อ๋อมาเอานิยามคำว่าจิตก่อน นิยามชื่อธรรมชาติผู้เจ้ายังต้องเป็นคนบัญญัติเลยเพราะมันละเอียดอ่อนมากนะ คำว่าจิตวิญญาณอะไรเนี่ยจริงๆแล้วคำว่าจิตมโนคือใจวิญญาณคือตัวเดียวกันหมด มีสามชื่อ และชื่อที่สี่ของมันคือวิชานาติ นะผู้เจ้าบอกว่าสิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนั้นดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืน เห็นนะยืนยันโดยพุทธวจนะ ว่าพระองค์เข้าไปเห็นแล้วว่าวิญญาณเนี่ยเกิดดับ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 ตลอดเวลาเลย อย่างนี้ และพระองค์ก็บอกเลยว่าจิตใจวิญญาณตัวเดียวกัน นะ และจะมีอีกอันหนึ่งที่พระองค์อธิบายเรื่องวิญญาณว่าวิญญาณคืออะไร คือผู้รู้แจ้งในอารมณ์อารมณ์สี่อารมณ์ที่มันรู้แจ้งมันจึงถูกเรียกว่าวิชานาติอีกชื่อหนึ่งผู้รู้แจ้งในอารมณ์ อารมณ์ที่มันเข้าไปรู้แจ้งได้คือ รูปคือร่างกายเราเนี่ย สองเวทนา คือสามความรู้สึกสุขทุกข์อุเบกขา อย่างที่สาม ความจำได้หมายรู้คือสัญญาความจำทุกคนมีหมดนั่นนะวิญญาณเป็นคนเข้าไปรู้ อย่างที่สี่ความคิดปรุงแต่งโยมคิดไปในอนาคตเนี่ยวิญญาณเป็นคนเข้าไปรู้ ดังนั้นเวลาโยมรู้อะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องมีสองธรรมชาติทำงานด้วยกันเสมอ อย่างเช่นถ้าเรารู้ลมหายใจเข้าออกนั่นคือวิญญาณมาเกาะอยู่กับกาย ขณะที่นั่งสมาธิรู้ลมเข้าลมออกหลุดไปคิดปั๊บเช่นไปคิดอดีตวิญญาณไปเกาะสัญญา ดับไปแล้วตัวดวงใหม่ไปเกาะสัญญาเห็นนะเร็วไหม ขณะที่ไปคิดเรื่องอนาคตฟุบนี่วิญญาณดวงนี้ดับไปแล้ววิญญาณดวงใหม่ไปก่อนนี่แล้ว ขณะไปรู้สึกสุขทุกข์พอใจไม่พอใจวิญญาณดวงนี้ดับวิญญาณดวงใหม่เกิดไปแล้ว นี่วิญญาณจะวนเกิดดับอย่างนี้ตลอดเวลาเลย ใครเห็นตรงนี้ผู้เจ้าบอกนั่นกำลังเข้าสู่ภูมิธรรมโสดาบัน ดังนั้นอริยบุคคลคือเข้าไปเห็นความเป็นตัวเราของเราธรรมชาติของเราเนี่ยว่าตัวเราเนี่ยมีอะไรบ้าง นะ ดังนั้นก้อนกายที่เรานั่งอยู่เนี่ย มันมีวิญญาณเข้าไปรู้ห้าธรรมชาติที่เป็นความเป็นตัวเราเนี่ยมันมีห้าธรรมชาติ นะ
เขาบอกว่าคนที่อยู่กับธรรมชาติจะเข้าใจเรื่องธรรมะมากมากกว่าคนที่ไม่ได้อยู่กับธรรมชาติ คนไปวัดไม่ได้หมายความว่าเข้าใจธรรมะทั้งหมดนะ หมายถึงว่าไปวัดบ่อยๆเนี่ย บางทีจิต ไม่เข้าใจของความเป็นธรรมชาติธรรมชาติไม่ใช่หมายความว่าต้นไม้ใบหญ้าอย่างเดียวนะธรรมชาติหมายถึงว่าความคิดคนการอยู่กับคนธรรมชาติความอยากของคนความต้องการของคนเนี่ย เราต้องเข้าใจวิถีชีวิตแบบนี้ เราถึงจะเข้าใจธรรมะที่แท้จริงเพราะอย่างที่พระพุทธเจ้าสอนที่อาจารย์คึกฤทธิ์ถ่ายทอดให้เราฟังเนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นการเข้าใจสอนธรรมะแบบธรรมชาติจริงๆวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับผลิตภัณฑ์ อาหารเสริมพืช O2 Favogen ชนิดหยดนะ1ชุดเนี่ย ใช้ได้ 20-30 ไร่เลยทีเดียว ใช้ครั้งหนึ่งนะเป้หนึ่งนะที่ฉีดเป็นฝอยละอองอ่ะ20 ลิตร 3-5 หยดฉีดเป็นฝอยละอองก็เรียกว่าฉีด ทิ้งฉีดขว้าง ฉีดพืชได้ทุกชนิดเลย รับรองนะ3 วัน 7 วันเนี่ยมองเห็นชัดเจนเลย ความต่างความเขียวขจีวันนี้ในรายการรวย 24 ชั่วโมงต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังด้วยดีเสมอมาผมและทีมงานขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ